นี่ครับ มาดูที่นอนสาวโพด ข้าวโพด มันดึกแล้วลูก เอาอะไรมากัด ดูสภาพที่นอนดิเละเทะ นี่เป็น ที่นอนพิเศษนะเนี่ย นี่เอาอะไรมากัด กระเป๋ากล้อง โอ้ยจับไม่ได้ไฟมองไม่เห็น เดี๋ยว เนี่ยโพด โพด มันดูกันดิ อะไรมากัดเนี่ย ไปคาบมาจากไหนกระเป๋ากล้องมาทำไม ดู โพด มันคือกระเป๋ากล้อง นะครับมันมองไม่เห็นขอโทษทีมันมืดครับตรงนี้ไฟไม่ได้เปิดตรงนี้ ดูแทะ โพดมันกระเป๋ากล้องนั่นนะโพด นี่เราพิเศษนะเรา มานอนที่นอน <coughs> สำหรับตัวเดียวเลยนะเนี่ย ให้ตังค์อย่ามานอนไม่เห็นให้ตังค์นอนด้วยอ่ะ ตังไปนอนไหนแล้วไม่รู้นี่ อย่าหวงตังนี่แล้วเอามากัดเละหมดแล้ว ดูกระเป๋ากล้อง มันดึกแล้วโพด นึกว่านั่งกัดอะไรตับตับจับ เฮ้ย จะกินกล้องทำไม มันกระเป๋ากล้องมันกินไม่ได้ โพด มันดึกแล้ว นอนแล้วเข่งหัวก่อน นอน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  นอนนอนนอนนั่นแหละนิ่งนอนเลยกอดไว้นอน นอน นอนโอเคครับนี่ก็ดึกแล้วพอดีได้ยินเสียงว่ากัดอะไรก็เลยมาดู สภาพที่นอน เล่นจะฝุ่ยหมดแล้วครับ โอเคครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยครับผม ไปแล้วดึกแล้วครับโพดนอนได้แล้ว โพด นอนได้แล้ว โอเคกัดเปิดเลย เฮ้ยพอแล้วไปกินมันกินไม่ได้ ก็เดี๋ยว ไม่เอา หวงอีก ไม่เอานอน นอนแล้ว นอน โอเคครับ โอเคนู่นน่ะตังมาแล้วโอเคแบ่งตังมานอนโอเคครับผม อย่าประกัดไฟโอเค